สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ากับเมนูเห็ดเห็ดนะคะ นี่จ้ะ เห็ดไอแช่แข็งของเราเหมือนเดิมเด้อจ้าเด้อเฮาออกมาละลายน้ำเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำแข็งละลายหมดแล้วจ้า นี่จ้ะ มื้อนี้เฮาจะพามาทำยำเห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่จ้ะ งามงามจ้ะ สิพามาเฮ็ดยำเด้อจ้ะเด้อยำกินละแซ่บๆ เพิ่นจะออกนิ่มๆ แต่เวลาเฮาไปอั่นลวกเพิ่นถึกน้ำร้อนแล้วเพิ่นก็จะ แข็งกรอบคือเก่าจ้ะ จ้ะ เราก็จะมาทำการหั่นจ้า ตัดเพิ่นเลยเด้อจ้ะ ตึ๊บ นี่ ขาวสวยงามคือเก่าจ้ะ มาทำยำนะคะ หั่นตามใจชอบจ้า มักแบบใดก็หั่นไปเลย นี่จ้ะ เฮ็ดตอนยำ ตอนพอคำพอคำนี่แหละจ้ะ เห็ดผึ้งหวานยำใส่หมูยอเด้อจ้ามื้อนี้เฮาสิยำใส่หมูยอ จ้ะ เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะเป็นตาหวานดี จ้ะ ตอนพอคำพอคำของเฮานี่แหละจ้ะ ตัดหัวเลยกับ จ้ะ พอเพิ่นไปถึกน้ำร้อนเดี๋ยวเพิ่นก็ แข็งคืนโตอันตั้นเลยเด้อจ้ะเด้อคือเก็บมาใหม่ๆเลย อันนี้เพิ่นจะอ่อนน้ำแข็งอยู่จ้ะเพราะเฮาใส่ช่องฟรีซไว้ เฮาใส่ช่องแข็งไว้ ที่เฮาใส่เป็นดอกๆนั่นล่ะจ้ะนี่ เฮาเก็บมาแล้วเฮาก็ทำการใส่เป็นดอกๆเลยจ้ะ ก็จะเอามากินแบบนี้เลย เดี๋ยวมารอดูตอนเฮาเอาไปลวกไปยำเนาะจ้ะเนาะจ้าน้ำเฮาต้มไว้ใส่ใส่เกลือหน่อยนึงแล้วจ้ะเฮาก็จะมาทำการเอาเห็ดลงเลยเด้อจ้ะเด้อนี่จ้าเห็ดที่เฮาหั่นไว้ลงไปลวกเลยจ้ะลวกให้มันสุกๆก่อนแล้วเฮาก็เอามายำเด้อจ้ะเด้อลวกให้สุกก่อนนะคะบ่สุกบ่ได้เด้อจ้ะต้มเพิ่นทิ้งไว้เลยจ้ะให้เพิ่นเดือดๆแข็งๆสุกๆแล้วเฮาก็เอามายำจ้ะจ้าตอนนี้เห็ดเฮาได้ที่สุกแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่เพิ่นก็จะประมาณนี้เลยจ้ะขาวๆแบบนี้โอ้ถูกควันถูกอายน้ำนี่จ้ะจะขาวๆแบบนี้เลยจ้ะงามขาวเห็นบ่จ้ะแขนอันตั้นเลยเด้อจ้ะเด้อนี่ขาวสะอาดงามตาจะพาไปยำนะจ้านี่จ้าเห็ดของเราได้แล้วนะจ้าอันนี้อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองของเราเด้อจ้าน้ำกระเทียมดองเราจะมาปรุงใส่น้ำปลาเลยจ้าน้ำปลาเข้าไปน้ำปลาสองน้ำมะนาวจ้ะน้ำมะนาวเข้าไปมักเปรี้ยวมักหวานมักเค็มใส่เอาเด้อจ้ะเด้อตามใจชอบนะคะชูรสจ้าสูตรใครก็สูตรมันนะคะสูตรเฮาก็จะใส่ซอสหอยเข้าไปหน่อยนึงจ้าซอสหอยนางรมเข้าไปหนึ่งช้อนเฮามากินแบบนี้เด้อจ้าเด้อใส่ซอสหอยเข้าไปตามด้วยพริกจ้าพริกของเราพริกที่เฮาตำไว้แล้วเด้อจ้าเด้อตามด้วยพริกของเราเลยจ้าจะมาทำน้ำยำกันนะคะนี่คือน้ำยำของเราจ้าอืมจ้ะชิมดูนิดนึงเปรี้ยวหวานได้หรือยังอืมหอมหวานมากใส่น้ำปลาเข้าไปหน่อยนึงจ้ะเพื่อเขาใส่เครื่องเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ที่เขาเตรียมไว้จ้า มีหมูยอ มีมะเขือเทศ มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็กระเทียมดอง อันนี้ผักชีเฮาจ้า หมูยอลงไปเลยเด้อจ้า หมูยอ ลงไปเลย หอมหัวใหญ่ มีหยังก็เอาลงไปให้หมดเลยจ้ะ มะเขือเทศลงไป ของที่เราเตรียมไว้นั่นแหละจ้ะ ใส่ลงไป กระเทียมดอง หัวกระเทียมดองจ้ะ เทียมดองเป็นหัวลงไปเลย หอมผักชีเฮาเอาไว้ทีหลังจ้า ไว้โรยหน้า เครื่องทุกอย่างเข้าไป น้ำยำที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ ราดลงไปเลยเด้อจ้ะ ราดลงไปเลย โอ้ สีสัน เป็นตาแซ่บแท้จ้ะ คนเลยบาดนี่ ปาด น้ำลายแตกน้ำเด้อจ้ะเนาะ ยำเห็ดผึ้งหวานนะคะ ยำเห็ดผึ้งหวานใส่หมูยอของเราจ้ะ อืม พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บแต่จ้ะ น้ำลายไหลน้ำละ หอม หอมหินหินเลย หอมหินหินเลย จ้ะ จ้ะ บ่ ผึ้งหวานของเราใส่หมูยอ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยจ้า รีบ หอมหอมจ้าพ่อแม่พี่น้อง บึ๊บ จ้า เอา เห็นบ่จ้า โรยด้วยผักชีที่เราเตรียมไว้เลยจ้ะ โรยเลย อืมหอมน่ากินมากจ้ะ สวัสดีค่ะ มาจ้าบัดนี้ยำเฮาเสร็จแล้ว เฮาจะมา ซิมกันว่ามันเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้หน้าตา บ่ได้แต่ง <laughs> หน้าตาสดๆนี่จ้ะเฮาจะมากินกันว่ามันแซ่บบ่ อืม แซ่บ แซ่บคักจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเอามายำเด้อแซ่บแซ่บ อืม อืม มัน แซ่บแฮงจ้ะ อืม เห็ดผึ้งหวานยำไผยังบ่ลองก็ไปลองเด้อจ้ะแซ่บแซ่บ มันแซ่บน่ะ อืม แซ่บอีหลีบ่ได้ตัว อืม แซ่บกรอบๆดี อืม ของแซ่บเลย มื้อนี้เฮาก็พาพ่อแม่พี่น้องมาซิมเบิ่งยำเห็ดของเฮาเนาะจ้ะเนาะเห็ดผึ้งหวานเฮาว่ามันแซ่บบ่ซิมแล้วจ้ะแซ่บอีหลีจ้ะเห็นไหมคะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย